สบายดี ข้อยเปรมออร์แกนิก
สบายดี พบกับข้าพเจ้าเปรมออร์แกนิก อยู่ที่ช่อง Mister PEM Channel คือเก่าเด้อพี่น้อง ถ้าไผผ่านมาเห็นคลิปนี้ ฝากกดติดตามช่อง Mister PEM Channel แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อให้กำลังใจผลิตสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ในคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้อง สำหรับเมนูนี้บอกเลยว่าสาวๆคนใด บ่าวๆคนใดบ่ได้กินถือว่าพลาดแน่นอนเนาะ เพราะว่าเป็นเมนูที่หลายๆคนต้องเห็นแล้วแบบว่าน้ำลายแตกกันแน่นอน ผัดสปาเกตตี้ใส่กับซี้นไก่ อ่า มีผักนำเนาะ มีหมากเล่น โอ้ย ครบชุดครบเครื่องนะ คันผู้ใดมักกินเมนูนี้บอกเลยว่าท่านสามารถเฮ็ดกินเองได้ เออ คันท่านบ่อยากออกไปฮ้าน เพราะว่าช่วงนี้ <laughs> เฮ้ย อีหยังก็แพงเด้อพี่น้อง อันนี้ก็กินฟรีได้ มารีวิวให้เพิ่นฟรีอีก กะบ่ได้เสียเงินเนาะ โอ้ ลืมไป ฟรี ฟรีเนาะ บ่แม่นฟรี คำว่าฟรีนี่มันเสียเงินนะ <laughs> กะเมนูนี้ก็อยากบอกเลยว่า อดข้าวมาแล้ว สามสี่ มื้อเนาะ เพื่อมากินเมนูนี้โดยเฉพาะ เออ ผักก็เป็นผัก เส้นก็เป็นเส้น ป๊าด ตอนไก่นี่บ่ให้เว้าเลย ตอนบักใหญ่นี่พี่น้อง เออ นี่หมากเล่น จวดๆไปโลด ผักก็เป็นผัก เออ สำหรับคลิปนี้เพิ่นบอกว่า อ่า ครูเปรมรีวิวให้แหน่ อ่า อยากบอกว่าแซ่บหลายๆพี่น้อง เออ อยากบอกว่าโคตรแซ่บเลยเนาะ จักแซ่บบ่แซ่บให้เบิ่งเอาโลด กินบ่ให้เว้านำไผเลย คนสิแนมก็อย่าเนาะ เพราะว่ามื้อนี้มารีวิวโดยเฉพาะเลย อืม อยากบอกว่าแม่ครัวเพิ่นก็เฮ็ดแซ่บแซ่บ เออ คนกินก็บ่ให้เว้าเลย ทั้งกินทั้งแนม คนแนมก็แนม ข้อยก็บ่ได้แคร์ดอก ข้อยมักกินโดยเฉพาะ <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อยากบอกว่าผัดสปาเกตตี้ใส่กับซี้นไก่ อยากบอกว่าโคตรแซ่บแน่นอน สังเกตเบิ่งก็ฮู้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ จานเหลื่อมม่องๆเด้อพี่น้อง <laughs> อ่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง Mister PEM Channel แหน่เด้อ บ๊ายบายพี่น้อง ขอบใจหลายๆที่เบิ่งคลิปนี้ นี่